สวัสดีค่ะ jimmytampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องโลกในมุมมองของ Value Investor เขียนโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะในหัวข้อ Bitkub ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล เขียนไว้ในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โพสต์ไว้ในช่อง Money Chat Thailand นั่นเองค่ะ เรื่องราวจะเป็นแบบไหนนั้นไปฟังกันได้เลยจ้า การประกาศเข้าซื้อหุ้น Bitkub ออนไลน์จำนวน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทของกลุ่มธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCBX เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ถือเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยประกาศปรับโครงสร้างจากการเป็นธนาคารให้เป็นกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินเมื่อเร็วๆนี้ เหตุผลเพราะว่านั่นเป็นเครื่องแสดงว่ากลุ่ม SCBX เอาจริงกับการมุ่งหน้าไปสู่โลกใหม่ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งในที่สุดอาจจะ disrupt หรือทำลายธนาคารแบบเก่าได้ นั่นเป็นเรื่องหนึ่ง แต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือการที่ Bitkub ออนไลน์ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายเหรียญดิจิทัลและสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆได้กลายเป็นยูนิคอร์นตัวใหม่ เพราะมูลค่าของบริษัทจะเท่ากับ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท หรือมากกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ก่อนที่จะวิเคราะห์หรือวิจารณ์ดีลนี้ ผมอยากให้ทำความเข้าใจกับโลกใหม่ ที่โลกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์สินต่างๆในโลกนี้กำลังถูกทำให้เป็นดิจิทัลอย่างรวดเร็ว หรือก็คือการทำให้เป็นโลกเสมือนคู่ไปกับโลกจริง อย่างที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเพิ่งจะประกาศเป็นวิสัยทัศน์ของ Facebook ว่าจะนำบริษัทเข้าสู่โลกของ Metaverse หรืออาณาจักรของโลกเสมือน พร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Meta แต่ผมเองคงไม่ไปไกลถึงขนาดว่าโลกจะเป็นอย่างไรในอนาคต แต่จะพูดเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องเพียงบางส่วนนั่นก็คือเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัล และตลาดที่ซื้อขายสินทรัพย์เหล่านั้น ซึ่งหนึ่งในตลาดนั้นก็คือบริษัท Bitkub ออนไลน์ที่ SCBX ประกาศซื้อ เริ่มตั้งแต่เทคโนโลยี Block Chain เกิดขึ้นในโลกทุกอย่างที่เกี่ยวกับทรัพย์สินจริง ที่สามารถจับต้องได้ของโลกก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันถูกแปลงให้กลายเป็นทรัพย์สินดิจิทัล หรือทรัพย์สินเสมือน ที่สามารถกำหนดตัวตนชัดเจน ไม่มีใครสามารถปลอมแปลงได้ มันถูกเก็บรักษาไว้ได้โดยไม่มีการเสื่อมเสีย และแทบไม่มีค่าใช้จ่ายในคอมพิวเตอร์หรือในคลาวด์ สามารถซื้อขายและโอนได้โดยที่ไม่ต้องมีตัวกลาง ไม่ต้องมีการจดทะเบียนอะไรกับใครทั้งนั้น มันเป็นทรัพย์สินในฝันที่มีค่า โดยเฉพาะในโลกใหม่ ว่าที่จริงตอนนี้ก็เริ่มทำกันมากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว ตัวอย่างเช่น เราสามารถเอาคอนโดทั้งหลังแปลงเป็นเหรียญดิจิทัล แล้วเอาไปซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ หรือตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลได้ เอารูปวาดของศิลปินไปทำเป็นดิจิทัลและสามารถจะขายได้ และเมื่อ สองสาม วันนี้เองก็มีข่าวว่าบริษัท ไนกี้ เอายี่ห้อรองเท้าของตนเองไปจดทะเบียนไว้ใน Metaverse แล้ว เพราะอาจจะเกรงว่าในอนาคตถ้าคนเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนมากๆ และพวกเขาจำเป็นที่จะต้องมีรองเท้าใส่ ไนกี้จะได้ขายรองเท้าไนกี้เสมือนได้เป็นกอบเป็นกำนอกจากนั้น Facebook หรือ Meta เองก็ประกาศขายที่ดินเสมือนกันแล้ว แม้ว่าโดยส่วนตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมเราจะต้องมีที่ดิน ถ้าในโลกเสมือนนั้นเราไม่ได้มีตัวตนจริง และเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องประกาศว่าที่ดินนั้นมียี่ห้ออะไร หรืออยู่ที่ไหนเพื่อที่จะอวดกับคนอื่น เมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้ว ก็ไม่แน่ว่าวันหนึ่งสินค้าแฟชั่นหรูเช่น Hermes หรือว่า Chanel ก็อาจจะต้องเข้ามาจดทะเบียนในโลกเสมือนเหมือนกัน ถ้าไม่อยากตกรถ ที่มุ่งไปสู่ Metaverse ที่ใหญ่โตอาจจะพอๆกับโลกจริงในอนาคต เทคโนโลยี Block Chain เองยังสามารถสร้างทรัพย์สินดิจิทัลขึ้นมาเองได้ โดยไม่ต้องมีของจริงเป็นฐาน และนั่นทำให้คนที่เชี่ยวชาญสามารถสร้างทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดในโลกจริง เช่น เงินหรือทองหรือที่ดินอย่างที่ Facebook ทำขึ้นมาว่าที่จริงมันก็เป็นเรื่องจำเป็นอยู่แล้วที่การค้าขายทรัพย์สินในโลกเสมือนจะต้องมีการจ่ายเงินรับเงิน ดังนั้นเงินเสมือนจึงถูกสร้างขึ้นเป็นจำนวนมาก เริ่มจากบิตคอยน์ที่เป็นผู้นำ ซึ่งในยุคแรกที่คนในโลกเสมือนยังมีน้อยมาก จึงไม่ค่อยมีคนยอมรับ เรื่องราวจึงเป็นว่าคนที่มีเงินบิตคอยน์หรือเป็นคนสร้างหรือผลิตมันขึ้นมาเอง ได้เอาไปซื้อพิซซ่าสองถาดในราคา หนึ่งหมื่น บิตคอยน์ ซึ่งคิดแล้ว หนึ่ง บิตคอยน์ในโลกเสมือนเท่ากับประมาณ สิบ สตางค์ของไทย แต่เมื่อเวลาผ่านไปแค่ สิบสอง ปีจนถึงวันนี้ที่คนเชื่อว่าความต้องการบิตคอยน์จะสูงมากมหาศาลในโลกเสมือน จึงทำให้ หนึ่ง บิตคอยน์สามารถแลกเป็นเงินได้ถึง สอง ล้านบาท และคนที่ซื้อพิซซ่าถาดนั้นได้จ่ายเงินไปถึง สองหมื่น ล้านบาท การสร้างหรือผลิตเงินหรือพิมพ์เงินเองในโลกเสมือนนั้น กลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเต็มไปหมด นอกจากเงินแล้วก็ยังมีเหรียญสารพัดที่จะนำมาใช้ หรือนำมาขายในตลาด เมื่อเร็วๆนี้หนังเรื่อง Squid Game ซึ่งดังมากใน Netflix ก็ถูกนำมาทำเป็นเหรียญเพื่อล่อคนมาซื้อแล้วสุดท้ายก็ถูกเชิดหนีไป โดยการปิดโปรแกรมทิ้งเงินไปประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท และนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่าย เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ในแง่ของกฎหมายเองก็คงทำอะไรได้ยากเหมือนกัน เพราะนี่คือโลกเสมือนที่คนจำนวนมากเข้ามาด้วยความเชื่อและความโลภ โดยอาจจะยังไม่ตระหนักว่าอะไรคือกฎเกณฑ์ที่ใช้บังคับการกระทำหรือข้อตกลงในโลกเสมือน มูลค่าที่แท้จริงหรือค่าที่ควรจะเป็นของสินทรัพย์ดิจิทัลนั้น ในสายตาของ วี ไอ อย่างผมก็คือ ถ้ามันเป็นสินทรัพย์ที่แปลงหรืออิงอยู่กับทรัพย์สินจริง เช่น คอนโด หรือธุรกิจบางอย่างที่มีรายได้มีกำไรและจ่ายปันผลก็เป็นเรื่องง่าย นั่นคือเราก็ไปวิเคราะห์สิ่งที่มันเป็นตัวแทน แต่ถ้าเป็นทรัพย์สินที่ถูกสร้างขึ้นในโลกเสมือน แม้ว่ามันจะสามารถนำมาใช้ในโลกจริงได้ แต่โดยตัวมันเองไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือมีกำไร เช่น เงินดิจิทัลแบบนี้การประเมินมูลค่าก็ทำได้ยากมากถึงทำไม่ได้ ในกรณีแบบนี้ผมก็จะไม่สนใจเลย เพราะถ้าพยายามทำก็จะกลายเป็นการเก็งกำไร หรือการพนันที่โอกาสแพ้ชนะมีเท่ากัน และราคามักขึ้นอยู่กับปัจจัยทางด้านจิตวิทยามวลชนที่คาดการณ์ยากมาก และอะไรที่ไม่รู้ผมก็มักจะหลีกเลี่ยง กลับมาที่ Bitkub ซึ่งก็คือแพลตฟอร์มหรือตลาดหรือโบรกเกอร์ที่ให้บริการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล โดยเฉพาะเงินดิจิทัล เช่น Bitcoin นั้น จริงๆ ก็คือธุรกิจที่มีรายได้จากค่าธรรมเนียมการซื้อขาย แนวเดียวกับโบรกเกอร์ในตลาดหลักทรัพย์ จุดเด่นก็คือบริษัทเป็นผู้นำและแทบจะ dominate หรือครอบงำการซื้อขายเงินดิจิทัลในประเทศไทย ซึ่งเติบโตขึ้นเป็นจรวดในเวลาแค่ หนึ่งถึงสอง ปี อานิสงส์จากการปรับตัวขึ้นลงแรงมากของบิตคอยน์ คนไทยรุ่นใหม่จำนวนอาจจะเป็นล้านคนต่างก็เข้ามาเล่นในสินทรัพย์นี้ ซึ่งส่งผลให้ Bitkub มีปริมาณการซื้อขายสินทรัพย์ในช่วง เก้า เดือนของปีนี้ คิดเป็นเงินระดับ หนึ่ง ล้านล้านบาท มีรายได้ สามถึงสี่ พันล้านบาท และกำไรประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งต้องถือว่าเป็นผลประกอบการสุดยอด และอาจจะคุ้มค่าค่าเงินที่ SCBX จ่าย อย่างไรก็ตามความเสี่ยงของการลงทุนก็มีมากพอๆกัน ความเสี่ยงข้อแรกก็คือตลาดการซื้อขายเงินเหรียญปีต่อๆไปอาจจะไม่บูม และถ้าดับตามราคาของบิตคอยน์หรือคอยน์อื่นๆ รายได้ก็จะหายไปได้มาก ข้อที่สอง ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสเกิดค่อนข้างมากก็คือ คู่แข่ง ซึ่งก็มีอยู่หลายแห่งและอนาคตอาจจะรวมถึงรายที่มาจากต่างประเทศจะเข้ามาแข่งได้อย่างจริงจังมากขึ้น หลังจาก Bitkub ที่เป็นรายแรกๆเริ่มนำไปก่อน เหนือสิ่งอื่นใดก็คือแบงก์ของไทยหลายๆแห่งก็คงไม่เฉย รอให้ SCBX ทำอยู่ฝ่ายเดียว และอาจจะมาแย่งลูกค้าของตนที่ต้องการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล ดังนั้นพวกเขาอาจจะต้องรีบเข้ามาทำบ้างก่อนที่จะสายเกินไป และเนื่องจากธุรกิจที่ให้บริการแบบนี้มักจะไม่มี Barrier to Entry และมักไม่มีความได้เปรียบที่ยั่งยืน นั่นก็คือไม่มี Network Effect หรือ Exit Cost ที่จะดึงลูกค้ารายใหม่ หรือป้องกันลูกค้ารายเดิมให้อยู่กับบริษัท กรณีที่คู่แข่งเสนอเงื่อนไข เช่น ราคาค่าบริการที่ต่ำกว่า ผลก็คือดีลนี้อาจจะไม่ได้คุ้มค่าในแง่การลงทุน อย่างไรก็ตามผมคิดว่า SCBX คงได้อย่างอื่น โดยเฉพาะชื่อเสียงที่จะดึงดูดให้ธุรกิจ หรือคนในแวดวงดิจิทัลให้เข้ามาเป็นตัวเลือกแรกเวลาอยากทำดีล ซึ่งแค่นี้ก็อาจจะคุ้มแล้วสำหรับ SCBX ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง เอาจริงๆแล้วเราก็จะเห็นข่าวนะคะ หลังจากที่ เอส ซี บี เปลี่ยนเป็น SCBX และเราจะเห็นว่า K-Bank ก่อนหน้านี้ก็ประกาศว่าให้ลูกเนี่ยไปทำ K-Bank X เหมือนกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจิมเชื่อว่า บี บี แอล เขาไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้หรอกค่ะ และอาจจะซุ่มทำเรื่องนี้อยู่ก็เป็นได้นะคะ เพราะด้วยความเป็นพี่ใหญ่ของในกลุ่มแบงก์เนี่ย บี บี แอล นี่คือถือเป็นพี่ใหญ่สุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะรอดูก็ได้ค่ะว่าอ่าปล่อยให้เบอร์สองเบอร์สามเขาทำไป หรืออาจจะซุ่มทำมาก่อนหน้าแล้ว แล้วก็มาดูซิว่าทำแล้วประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนอย่างไร หรือเขาอาจจะมองเหนือ มองเหนือกว่าก็เป็นได้นะคะ ไม่แน่ว่าการที่ บี บี แอล ขยับทีเดียว อาจจะกลบทุกข่าวที่ผ่านมาก็เป็นได้เหมือนกันค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะทุกท่านค่ะ และอย่าลืมในส่วนของ ที ที บี ด้วยนะคะ หลังจากที่เขาปรับโครงสร้างมันอาจจะง่วนเชียงในช่วงแรกๆนะคะ แล้วก็แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมี ปรับอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นว่าอย่างนั้นค่ะ แต่ ที ที บี เนี่ยเราก็ต้องติดตามดูให้ดีค่ะ เพราะว่าปล่อยผ่านไม่ได้หลังจากที่เขาปรับโครงสร้างภายในทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เขามีเงินแล้วนะคะ หลังจากนี้การขยับของเขาก็น่าจะคล่องตัวมากขึ้น หรือไม่อย่างไรเนี่ย อันเนี้ยถ้ามีข่าวอะไรมาจิมจะรีบมาบอกให้กับทุกท่านได้ฟังกันแน่นอนค่ะ ก่อนจากกันไปทุกท่านค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้จิมด้วยนะจ๊ะ และขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุน อยู่ห่างไกลจากโควิดปลอดภัย การ์ดอย่าตก การ์ดอย่าตกเด็ดขาดนะคะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ